เรื่องเล่าตัวแทน วันที่หนึ่ง เป็นแค่แผลในจมูก วันที่สองไปแคะแผล วันที่สามจมูกบวม วันที่สี่บวมทั่วหน้า วันที่ห้า ตาปิด หายใจลำบาก เจ็บคอ วันที่หก นอนโทรมลุกไม่ขึ้น เหงื่อแตก วันที่เจ็ด ดีขึ้นเรื่อยๆ วันที่แปด สภาพพอดูได้ออกสื่อได้ แค่แคะจมูก สามารถทำให้เราตายได้นะครับ เกือบจะตุย เพราะแคะจมูก เป็นห่วงลูกอยู่อย่างไร ไม่มีใครไม่จากไป มีเอาไว้ประกันดีๆ